นี่ คลิปนี้สิได้มาเว้าเรื่องเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร พาลูกทีม พาลูกสาว คนงาม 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 งาม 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 บ่แม่นงามซื่อๆ เด้พี่น้อง งามแฮง แพงคัก เทิงงามเทิงแพง ไปเล่นอยู่อำเภอหนองบุญนาค คุณย่าขออนุญาตใช้คำว่าหนองบุญนาคนะคะ จังหวัดนครราชสีมา เป็นงานของเฮียตะวันนะคะ เป็นมื้อสุดท้าย เป็นไลฟ์ที่สัญญากันไว้คือเป็นไลฟ์มื้อสุดท้ายของช่วงนี้ แต่ยังติดของแท้เฮาไว้หนึ่งคืน คุณย่าคิดว่ามื้อนี้วันที่ 5 อาจสิไลฟ์แถมให้นะคะ ที่ไปแสดงที่น่าจะเป็นอยู่ที่สระแก้ว อยู่ที่สระแก้ว กะลองเบิ่ง ถ้าเบิ่งดูว่าเพิ่นสิไลฟ์ให้ไทเฮาเบิ่งบ่ ลองดูสิว่าจะมีไลฟ์ชดเชยให้ไหม ถ้ามาไลฟ์ชดเชยกะยวนๆ ไปค่ะพี่น้องคะ ในอนาคตก็จะมีไอ้นี่อยู่แล้ว เพิ่นก็สิรู้ดอกว่าอันใด เดี๋ยวก็สิมี เวลาเพิ่นไลฟ์สดก็สิมีคนถามเข้าไปดอกว่า มื้อนั้นมันได้แค่สามคืน สิมีการไลฟ์ชดเชยให้บ่ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่มื้อคืนนี้เฮา อันนี้เฮาเว้าเกริ่นๆ ไว้ตามนี่ แต่ไฮไลท์ของมื้อคืนนี้คือพ่อจ๋าอีหล่าน้อยแหละ ถ้าอยู่ช่องคุณย่า <laughs> ก็มีแต่พ่อจ๋าอีหล่าน้อยแหละ พ่อจ๋าไปฮับลูกขึ้นมา จูงแขนลูก ออกจากฉากหน้าเวทีมา เป็นภาพที่แม้แต่ตอนวางแขนลูกลงพี่น้องค่ะ ทะนุถนอมอบอุ่นแฮง ถึงแม้นไม่ได้ร้องคู่กับลูก แต่ประคับประคองลูกมาท่าที่พ่อจ๋า พ่อจ๋าเป็นคนที่ละมุน ทำอะไรได้ละมุนอยู่แล้ว บ่ว่าสิเป็นเล่นหน้าเวที หรือว่าตอนที่อยู่กับลูก พ่อจ๋าทำอะไรให้เอฟซีอิ่มอกอิ่มใจอยู่แล้ว เมื่อคืนนี่คือกัน พ่อจ๋าบ่ได้อยู่นำ แต่จูงลูก พอเปิดตัวอีหล่า ไปจูงแขนอีหล่าออกมา ป๊าด บางคนดูเหมือน ดูพ่อห่วงหา ห่วงใยลูกอย่างแฮงเลยพี่น้องคะ ไม่ธรรมดา อาการสุภาพอ่อนโยน ความดูแล ความทะนุถนอม มีให้เห็น บ่ต้องมากมาย เฮาเบิ่งกับการกระทำของพ่อจ๋าคือทะนุถนอมอีหล่าแฮง ปล่อยมือลูกลงอย่างเบาๆ อ้าว อีหล่าก็ดำเนินการไปผ่านการดึงอย่างโน่นนี่นั่นเนาะ ตอนนี้เฮาก็บ่เว้าดอก ตอนนี้เนี่ย มีมาลัยจากบ้าน ฮักหลายบ้านเมื่อคืนนี้ มาลัยก็ค่อนข้างสิหลายเนาะ บางคนเข้าใจว่าสิเป็นมื้อสุดท้ายก็ต้องมอบให้มื้อนั้นละ มื้อไลฟ์มื้อสุดท้าย เพื่อเป็นบารมี เป็นเสริมให้อีหล่าดูมีระดับ ดูดี คือน้องเมื่อคืนนี้ก็มืออาชีพมาก น้องเวลาเดินอยู่กับพวงมาลัยน้องดูปานผู้ใหญ่ ชุดเสริมให้อีหล่าสง่างามดีแล้ว บัดทีนี้มาเบิ่งตอนลงเวที ลงเวที พ่อจ๋าไม่ได้ขึ้นเวทีร้องกับลูกจ๋านะคะ แต่ยืนเบิ่งข้างๆ ด้วยสาเหตุอะไร ด้วยสคริปต์ของพ่อจ๋าด้วย คือจุดประสงค์พ่อจ๋ามีอยู่แล้ว พ่อจ๋ามีเหตุผล บ่แม่นจุดประสงค์ มีเหตุผลอยู่แล้วที่ไม่ออกมากับลูก แต่ไทเฮาบ่ฮู้จัก อันนั้นก็ปล่อยให้เป็นของพ่อจ๋าซะเนาะ เป็นเรื่องการจัดการ การที่เพิ่นสินี่อยู่ เพราะว่าอีหล่าก็เอาอยู่อยู่แล้ว แต่มันเป็นช่วงที่พ่อจ๋ามาฮับเอาลูกลงเวที ช่วงนี้แหละพี่น้อง ช่วงที่มาจูงแขนลูกลงเวที ห่วงลูก ยืนเบิ่งลูก แล้วก็บอกให้ปล่อยโตนางเอก แล้วน้องก็มีวลีเด็ดด้วย <laughs> น้องก็มีวลีเด็ดประจำแหละ วลีเด็ดอีหยัง เฮาเข้าไปเบิ่งกันนะคะ ว่าวลีเด็ดอะไรที่น้องปล่อยออกมา วลีเด็ดที่ยังไม่มีปล่อยที่อื่น วลีนั่นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะคะว่าเป็นแบบใด แต่ภาพที่คุณย่าสิโฟกัสคือโฟกัสจุดที่พ่อจ๋าออกมาฮับเอาลูกสาว แล้วก็เกียร์ลงเวทีเหมือนเดิม แต่เป็นความที่มายืนเฝ้า มายืนเฝ้าไม่ได้ออกกับลูก นี่ไง คุณย่าถึงบอกว่าพ่อมีเหตุผลเสมอ พ่ออาจจะเบิ่งความพร้อมของลูกว่าลูกเก่งส่ำใด พ่ออาจสิเช็คเรตติ้งของลูกว่าลูกถ้าอยู่คนเดียวเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ลูกจะแก้ไขปัญหาได้ไหม หรือพ่อมีธุระอะไร อันนี้เฮาก็บ่ต้องไปกล่าวถึง เฮากล่าวแต่ว่าพ่อจ๋าให้ความอบอุ่น ให้ความห่วงใยลูกสาว มายืนถ่าเลย อยู่ในไลฟ์นี่ โอ้ย เพิ่นห่วงลูกเพิ่น โอ้ มีการมาฮับเอาลูกสาวแล้วหนึ่ง มีการมายืนมองหลบอยู่ฉากแล้วหนึ่ง น่าฮักพี่น้องค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ ความน่ารักความอบอุ่นของพ่อจ๋าที่มีต่อลูกสาวแล้ว ลามความอบอุ่นมาหาอีพ่ออีแม่ทางบ้านสิเป็นจั่งใด พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
แฟนมาพบกับลูกสาวหล่าของนกเองครับ นางเอกน้อยเสียงตะสะออนหลาย อ๊ะอาย สกุณาพรครับ
จำหลานได้บ่ อีน้อยๆคนดื้อของยาที่เคยว่าว่าใหญ่มาอยากเป็นนักห้อง มือนี้ดินฟ้า เพิ่นได้ยินเสียงใจเฮาสอง จังมาเจ้ามา จองดึงขึ้นจากหลุมความจน มาใน
เคยได้ฟังบ่
อย่าเอิ่นหาลม
ฮะ
ไปห่างหน่อย
แม่ห้างน้อยเด้อเออเพลงยายยิน
ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยไม่คนสนใจแต่ไม่วายก็ว่าขบวนวนใจจริงเนาะพอแล้วค่ะ
คือเอาหน่อยเถอะ
กันเราเป็นแม่ห่างน้อย พอแล้วค่ะ
ดีนั่นล่ะลูกหลานลูกหลานยังหูจักพ่อเด้
เออ
คัดพ่อหนูร้องนี่บ่หูจักพ่อ
อีพ่อมักมวน
อุ๊ย อุ๊ยยาย
อะไร
นิ้วอัปลักษณ์
เฮ้ย
นิ้วอัปลักษณ์
เฮ้ย
นิ้วอัปลักษณ์
เฮ้ย
อ๋อบ่มีค่ะมีแต่ตัวลูกค่ะยาย มีแต่ตัวลูกค่ะยาย มีแต่ตัวลูกค่ะยาย
เมืองอุดรส่งเสียงมาวอนให้แฟนเมตตา หนูแพ้วธิดาลูกสาวชาวนาอำเภอไชยวาน หมอลำน้องใหม่ ขอแรงใจสร้างสรรค์ผลงานช่วยเชียร์แผ่วไปนานนานจนถึงปลายฝัน วันนั้นที่ รอ
นำพาพี่น้องแฟนเข้าสู่บรรยากาศช่วงงานโชว์ช่วงสุดท้ายก่อนเข้าสู่ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นมอบหน้าที่กับศิลปินนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าน้องแพรวธิดากับซิงเกิลกลอนลำใหม่ล่าสุดกับแฟนครับแพรวธิดาวอนแฟน
แพรวธิดากราบสวัสดีค่ะ เสียงลมพัดผ่านอยู่ทางชัยวานบ้านเกิดเมืองนอน ผู้สาวเมืองอุดรดังนกไก่คอนเวียน